Ghost Guru รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผี ประเด็นวันนี้นะครับ ที่เราจะคุยกันเนี่ยก็น่าจะเป็นประเด็นที่อยู่ในสังคมสังคมโลกแหละ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสังคมประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเนี่ยมักจะเกิดเหตุการณ์ การฆ่าตัวตาย
ครับ
ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผมคนรู้จักหรือว่า จากข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์ทุกวันเนี่ยเกิดขึ้นทุกวันเลย ซึ่งมันก็เกิดประเด็นที่เราอยากรู้กันขึ้นมา เราสามคนแล้วก็อยากจะเอามาเป็นประเด็นพูดถึงในวันนี้ นั่นก็คือว่าผีที่ฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นยังไง เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาหลังจากนั้น
ครับ
อันเนี้ยความรู้ต่างๆเหล่านี้ที่เรานำมาเนี่ยก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเหมือนกัน โดยที่เราก็นำเอาหลักฐานที่เราพอจะหาได้มาพูดคุยกันในวันนี้ จริงๆที่เรายกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดเนี่ย ตัวผมเองนี่ก็ไม่ได้มีความรู้หรือว่ามีหลายอย่างที่อยากรู้เหมือนกัน แต่ถ้าให้ผมมาชี้แจงหรือว่าบอกรายละเอียดนี่คนอาจจะไม่เชื่อ
ครับ อืม
แต่วันนี้ผมมีผู้รอบรู้อยู่ก็คืออาจารย์รอบทิศนะครับ
ครับ
ที่จะมาให้คำตอบกับเราว่าจริงๆแล้วผีฆ่าตัวตายเนี่ยมันอะไรยังไงบ้าง
ฮะ ก่อนอื่นเลยอ่ะผมอยากจะรู้ว่าผีเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า
อืม
เอาอย่างแรกเลย เพราะว่ามันมีหลายความรู้สึกบางทีก็บอกว่ามโนบ้างหรือว่า เอออย่างตัวผมเองก็ไม่เคยเจอผี
อืม
เลยอยากจะรู้ว่าเอ๊ะตกลงก่อนเราจะพูดเรื่องเนี้ย จริงๆมันมีจริงเหรอครับ
อืม
อืมจริงๆเรื่องผีเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมานาน นับตั้งแต่มีมนุษย์กับเรื่องผีก็เป็นความเชื่อคู่กันมาเลย
ครับ
ซึ่งเรื่องผีนี่จริงๆถ้าเอาโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็เคยเจอบ่อยแต่เราคงจะไม่เอาประสบการณ์ตรงนั้นมาเล่าเพราะว่ามันเป็นส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์ได้
อืม
อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องที่ค่อนข้างเป็นแบบทางการหน่อยอย่างในเมืองไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่คือเราเป็นเมืองพุทธ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเชื่อในศาสนาพุทธเชื่อเรื่องกรรมเชื่อเรื่องภพภูมิเชื่อลงนรกสวรรค์เนี่ยเรื่องผีเป็นเรื่องปกติมากที่มันต้องมีอยู่แล้วในพระไตรปิฎกมีการพูดถึงเปรตอสุรกายวิญญาณผีเทวดาเยอะแยะไปหมดเพียงแต่คนไม่ค่อยยกยกมามาคุยกัน
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเชื่อในเชิงพุทธศาสนาเนี่ยผีมีอยู่แล้วก็คือเป็นดวงวิญญาณที่ ไปเกิดตามภพภูมิต่างๆตามกรรมที่ที่ตัวเองทำไว้หรือถ้าจะพูดง่ายๆคือณขณะนี้ที่เรากำลังนั่งคุยกันอยู่เนี่ยอย่างน้อยเรามีผีอยู่สามตัวแล้วที่นั่งอยู่ในรายการเนี่ยก็คือที่นั่งซ้อนกันอยู่
ครับ
ตัวไหนครับ
เนี่ยแต่ละคนผีของต้าผีของเอสหรือผีของผมเองเพียงแต่ว่าไอ้ผีตัวนี้มันยังไม่ออกจากบ้านเท่านั้นเอง
อ๋อ มันยังอยู่ในร่างนี้อยู่
มันยังอยู่ในร่างนี้อยู่เราเลยไม่เรียกมันว่าเป็นผีแต่พอร่างนี้มันก็เหมือนบ้านมันเก่ามันก็หมดสภาพมันก็ต้องออกไปหาบ้านใหม่อยู่ตาม
อืม
ตามกรรมถ้าเกิดพูดเป็นคนง่ายคือตามงบประมาณที่ตัวเองมีถ้างบดีหน่อยก็ได้บ้านสวยคือไปเกิดเป็นลูกคนรวยไปเกิดเป็นเทวดาถ้างบน้อยก็อาจจะต้องไปยากจนหน่อยไปเกิดเป็นสัมภเวสีเปรตอะไรไปรับกรรมอะไรประมาณนี้
อืม
อืม
อืม งบในที่นี้ก็เหมือนบุญบาปใช่ไหมครับ
แล้ว ใช่ก็คือบุญบาปงบของโลกวิญญาณก็คือบุญกับบาปเพราะเขาไม่ได้ใช้เงินเหมือนเรา
อืม ครับ ผมเคยได้ยินแบบเหมือนกับว่าเป็นจิตชนิดหนึ่ง
ใช่
ที่แบบอาศัยร่างอยู่ในแต่ละภพไป อย่างเช่นมาเกิดในภพนี้เป็นมนุษย์อยู่ในร่างมนุษย์อะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
อ่า ใช่ ก็ก็อยู่ตามภพภูมิต่างๆแล้วจริงๆมันมีข้อพิสูจน์หลายครั้งที่เคยมีการพิสูจน์อย่างกรณีที่เป็นกรณีคลาสสิกเลยของเรื่องผีคือเรื่องของน้องพิมพาวดีที่เป็นผีสมัยเมื่อหลายสิบปีแล้วเป็นข่าวดังมากที่ไปหาคุณหมออาจินปุญญเกตแล้วก็ไปบอกเรื่องราวต่างๆให้ท่านทราบแล้วก็ท่านก็อยู่ในโรงพยาบาลรักษาโรคอยู่เนี่ยแต่ปรากฏว่าคุณหมอสามารถรู้เรื่องข้างนอกโรงพยาบาลได้ทั้งหมดเลยซึ่งถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
อืม มันอธิบายไม่ได้อยู่แล้ว
หรือแม้แต่กรณีบ่อยๆที่เราเจอโดยเฉพาะในเมืองไทยอย่างกรณีระลึกชาติอย่างเด็กบางคนเกิดมาปุ๊บจำได้ว่าพ่อแม่ในอดีตเป็นใครแล้วอยู่ดีเด็กคนนั้นก็พาไปที่นั่นแล้วจำชื่อได้หมดซึ่งมันมีเกิดขึ้นหลายครั้งและแน่นอนว่าเด็กเขาไม่เคยเจอมาก่อนมันไม่สามารถบอกได้อยู่แล้วมันไม่มีข้อมูลมาก่อนเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนในหลายครั้งที่วิทยาศาสตร์เองก็ตอบไม่ได้ว่า
ครับ อืม
มันมีอะไรอยู่แต่ถ้าเกิดเราอธิบายว่ามันคือดวงวิญญาณที่ผ่านการเกิดการตายตามตามบุญตามกรรมไปตามที่ต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติมากที่ที่ผีจะมีอยู่รอบๆตัวเรา
อืม
โอเคต้าเป็นไงครับพอได้ยินแล้ว
ก็
กระจ่าง
ก็รู้สึกเออน่าเข้าใจคือผมก็ไม่รู้ว่าลืมไปเลยว่ามีเกี่ยวกับเรื่องเปรตด้วยเกี่ยวเรื่องเทวดาอะไรเงี้ยเออต้องถามหน่อยว่า
อืม
เปรตเทวดา เออจริงๆแล้วก็คืออยู่ในพระพุทธศาสนาหรือเปล่าครับ
ใช่ก็คือพุทธศาสนาจริงๆมันไม่ได้มีความอะไรซับซ้อนมากคือเป็นศาสนาที่อธิบายว่าธรรมชาติจริงๆของโลกนี้คืออะไร
อืม
เพียงแต่ว่าอย่างวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาอธิบายเฉพาะสิ่งที่เป็นสสารนิยมคือจับต้องได้แต่พุทธศาสนาเราเพิ่มอีก step หนึ่งคือเรื่องของโลกที่เป็นจิตวิญญาณที่สสารมันจับต้องไม่ได้เขาก็เป็น
อืม
ภพภูมิหนึ่งเหมือนกับพวกเราเท่านั้นเองที่อย่างที่บอกคือเสวยบุญเสวยกรรมแตกต่างกันไป
โอ้ก็เป็น เป็นประเด็นที่ตอบโจทย์ว่า ผี
อืม
มีจริงไหมหรือว่าผีอยู่ในรูปแบบไหนเป็นการเปิดประเด็นที่ทำให้เราเข้าประเด็นของเราได้ก็คือการฆ่าตัวตายเนี่ยผมเคยได้ยินหลายๆครั้งที่แบบว่าคนโบราณพูดหรือว่าคนรอบๆตัวพูดว่าการฆ่าตัวตายเนี่ยมันคือบาป
อืม
ที่บาปหนักตายไปแล้วเนี่ยวิญญาณจะเป็นยังไงจิตดวงนี้จะไปยังไงต่อหรือว่าจะทำยังไงเพราะจริงๆแล้ววัยรุ่นเนี่ยมันเป็นกลุ่มหนึ่งที่ใหญ่พอสมควรเวลาเกิดอะไรที่กระทบกระเทือนใจแล้วก็รับกับสถานการณ์ไม่ได้
ครับ
ล่าสุดเนี่ยก็เป็นเพื่อนของของน้องๆของผมนะครับก็ฆ่าตัวตายเหมือนกัน
อืม
อืม
โดยเฉพาะนักดนตรีเราก็เห็นกันบ่อยแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นไม่แน่ใจว่ามันตรงเนี้ย
เขาฆ่าเพราะอะไร
ใช่
ฆ่าเพราะว่าหดหู่หรือว่าฆ่าเพราะว่าผิดหวังอะไรเงี้ย
อืม
ส่วนใหญ่เขาฆ่าตัวตายเพราะอะไรอะครับ
จริงๆอย่างประเด็นของผีฆ่าตัวตายที่เราค่อนข้างรู้สึกว่ามันเป็นบาปหนักหรือว่าเป็นอะไรที่ช่วยเหลือยากคือจริงๆต้องอธิบายก่อนว่าบาปกับบุญเนี่ยในโลกวิญญาณมันคือแสงสว่างกับความมืด
อืม
บุญเวลาเราทำทุกครั้งจิตเราจะสว่างขึ้นส่วนบาปเวลาเราทำทุกครั้งจิตมันก็จะมืดลงแต่ในลักษณะของการฆ่าตัวตายเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วคนฆ่าตัวตายมักจะฆ่าตัวตายด้วยความเครียดหรือความกดดันที่ที่หนักแบบมีปัญหาหนี้สินมีปัญหาโรคมีปัญหาโรคจิตหรืออะไรรุมเร้าเพราะฉะนั้นก่อนตายเนี่ยจิตมันมันมืดเต็มที่
อืม
พอจิตมันมืดเต็มที่ปุ๊บพอเขาฆ่าตัวตายปุ๊บ
อืม
ทีนี้ลักษณะการฆ่าตัวตายเนี่ยมันไม่ใช่การตายแบบหมดอายุไข
ครับ
คำว่าหมดอายุไขคือสมมุติว่าแต่ละคนสร้างบุญบาปมาไม่เท่ากันอายุไขที่เขามาเกิดอาจจะมีประมาณสักแปดสิบปีสมมุติแต่ทีนี้ฆ่าตัวตายเนี่ยยังไงตายก่อนแปดสิบแน่อาจจะแค่สามสิบ
อืม
ห้าสิบทีนี้พอมันตายก่อนหมดอายุไขปุ๊บอายุที่เหลืออย่างสมมุติเขาฆ่าตัวตายตอนห้าสิบ เขาเหลืออายุอีกสามสิบปีสมมุติก็อายุไขแปดสิบ
ครับ
ไอ้สามสิบปีที่เหลืออยู่เนี่ยเราจะถูกนับใหม่มันจะไม่นับเท่าอายุมนุษย์ในโลกแต่มันจะเท่ากับอายุทิพย์ของดวงวิญญาณ
อืม ครับ
ซึ่งโดยปกติเขาจะนับเฉลี่ยใกล้ๆกับเทวดาชั้นแรกคือชั้นจตุมหาราชิกาซึ่งความยาวของอายุเขาจะประมาณอยู่ที่ของเขา หนึ่งวันเท่ากับเราห้าสิบปี
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นหมายความว่าสมมุติว่าคุณฆ่าตัวตายตอนห้าสิบแล้วเหลืออีกสามสิบเท่ากับว่าต้องเอาห้าสิบคูณสามสิบเข้าไปเขาจะต้องวนอยู่ตรงนั้นประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีเป็นอย่างน้อยถ้าไม่มีใครช่วยเขา
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาที่ค่อนข้างลำบากเนื่องจากคนฆ่าตัวตายปุ๊บเขาก็จะวนอยู่กับภาพที่เขาตายสมมุติว่ากระโดดน้ำตายแล้วทรมาน พอเขาตายปุ๊บเขาก็จะติดกับภาพนั้นเขาก็จะ กระโดดน้ำตุ้มลงไปอีกแล้วก็ตายแต่เนื่องจากเขาเป็นวิญญาณไปแล้วเขาไม่ตายจริงอายุยังไม่หมดก็ฟื้นขึ้นมาใหม่แล้วก็กระโดดตุ้มลงไปอีก
อืม
วนอย่างนั้นนะ หนึ่งพันห้าร้อย ปี โดยประมาณนี้คือตามทฤษฎี
ครับ
จริงๆมันเป็นเหมือนที่เราเห็นในหนังเหมือนกันนะเพราะว่าการฆ่าตัวตายมันจะวนอยู่อย่างนั้น
มันจะวนลูป
จริงๆเรื่องราวพวกนี้มันอยู่ในพระไตรปิฎกอยู่แล้ว
มันมีในตำราในครูบาอาจารย์สอนต่างๆไว้ไว้พอสมควร
มีตำ อืม คือจริงๆไอ้ตรงนี้เราไม่ได้มามาเรียนรู้บางทีเราก็เลยไม่รู้ว่าเราอยากจะเอาข้อข้อมูลความรู้ตรงนี้มาเผยแพร่เพื่อจะให้คนที่กำลังใช้ชีวิตอยู่เนี่ย
ครับ
ได้ตระหนักยังไงได้บ้างเพราะว่ามันมีผลกับชีวิตทุกคนนะในการที่จะบอกกล่าวอะไรไปก็หวังว่าเราก็จะเป็นกระบอกเสียงอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ
คือผมว่ามีคำถามอย่างหนึ่งคาใจมากเลย อ้าวแล้วถ้าเกิด ทางพระพุทธศาสนา มีเรื่องเกี่ยวกับว่าชะตาชีวิตคน อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นไปได้ไหมว่า คนเนี้ยถูกเขียนมาแล้วว่าจะต้องฆ่าตัวตายอ่าสมมติพระเกจิเก่งๆก็จะแบบเออคนเนี้ยเขาหมดอายุขัยแล้ว
อืม
วันนี้เขาไปดีแล้ว อ้าวแล้วถ้าคนนี้ถูกขีดมาว่าจะต้องมาฆ่าตัวตายเกี่ยวไหมครับหรือการฆ่าตัวตายคือการฝืนชะตาชีวิตตัวเอง
จริงๆคำว่าดวงชะตาของพุทธมันจะไม่เหมือนดวงชะตาแบบที่คนทั่วไปเข้าใจคือคำว่าดวงชะตาจริงๆเนี่ยมันมาจากศาสนาพราหมณ์เพราะว่าเราเขาเชื่อว่าพระพรหมเป็นผู้ลิขิตชีวิตมนุษย์แต่ทีนี้ของพุทธเราไม่มีใครลิขิตเรานอกจากตัวเรา
ครับ นะ อืม
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คนที่ฆ่าตัวตายถามว่าใครลิขิตก็คือตัวเขาเองในอดีต
ครับ
ไอ้ลักษณะฆ่าตัวตายเนี่ยถ้าเกิดเคยอ่านในพระไตรปิฎกหรือเรื่องของกรรมหลายเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ได้ฆ่าชาติเดียวมันจะเป็นกรรมต่อเนื่องที่มักจะฆ่าวนลูปอยู่ประมาณ
อืม
สี่ห้าร้อย ชาติกว่าจะพ้นตรงจุดนั้นไปได้เพราะฉะนั้นจริงๆคือส่วนใหญ่เขาเคยฆ่ามาแล้วหรือเขาเคยทำกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาต้องฆ่าตัวตายซ้ำๆอีก
อื ม
ของพุทธเรามันจะมีข้อที่แตกต่างกันตรงที่ว่าเราไม่ได้ถูกกำหนดชีวิตด้วยกรรมเก่าอย่างเดียวไม่งั้นคนชั่วก็จะต้องชั่วตลอดไป
ครับ ฮะ
กรรมเก่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ณปัจจุบันมันมีกรรมปัจจุบันอีกส่วนหนึ่งที่แก้ได้สมมุติว่าคนที่เคยทำกรรมฆ่าตัวตายตามกรรมเก่าแล้วเขาต้องฆ่าตัวตายอีกแต่บังเอิญเขาได้ไปเจอครูบาอาจารย์ที่ดีมาสอนให้เขารู้จักปลงให้ปฏิบัติธรรมการปฏิบัตินั้นก็จะช่วยเจือจางผลของกรรมทำให้อาจจะไม่ต้องทำแบบนั้นอีกก็ได้มันจะมีกรรมสองส่วนที่เข้ามาช่วยกันด้วย
ครับอ้าวถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดเขาไปฆ่าตัวตายแสดงว่าเขาก็ สร้างกรรมใหม่ของเขาได้เอง
เขาก็ต่อกรรมอีก
ชีวิตชะตากรรมก็เปลี่ยน
ใช่
เปลี่ยนไปได้คนอาจจะแบบชาตินี้ทำบุญมาเมื่อชาติที่แล้วชาตินี้เกิดฆ่าตัวตายขึ้นมานี่แปลว่าเขาก็เปลี่ยนวิถีไป
มันก็จะลงเลยใช่
ทีนี้ถ้าเกิดเขาเผลอไปฆ่าตัวตาย
อืม
เขาก็จะต้องวนลูปอยู่อย่างนั้นเหรอครับ
โดยส่วนใหญ่มักจะวนลูปเพราะว่าการฆ่าตัวตายมันเป็นความทุกข์ซ้ำซ้อน
ครับ
อย่างที่บอกก็คือเป็นรูปธรรมสุดโดดน้ำตุ้มแล้วกระโดดน้ำตุ้มอยู่อย่างนั้นอีก
ครับ
จนพอพ้นตรงนี้ไปแล้วไปเกิดใหม่บางครั้งก็บางคนก็ลงนรกต่อไปเลยเพราะมีกรรมอย่างอื่นด้วย
อืม
หรือบางคนไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์อีกก็มักจะมีกรรมเดิมที่มันผูกสัญญาเดิมมาว่าฉันมีความทุกข์อยู่อะพอถึงเวลาจุดหนึ่งพอกรรมมันเข้ามาให้ผลปุ๊บมันก็จะทำอีกโดยส่วนใหญ่มันมักจะเป็นต่อเนื่อง
ครับ เอาแล้วงี้เราจะทำยังไงสมมุติว่าชาติที่แล้วอ่ะสมมตินะเอส
ครับ
ไปฆ่าตัวตาย
อืม
ชาติเนี้ยต้องชดใช้กรรมแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาอะไรเงี้ย
อ่า
อือฮึ
แล้วเราเราจะล้างกรรมนั้นยังไงอะเรา สมมุติว่าเราทำบุญจะช่วยล้างแบบ
อ่า คือ
เปลี่ยนชะตากรรมเราได้ไหมครับ
จริงๆในพุทธเราเนี่ยจะไม่ไม่เชื่อเรื่องการล้างบาปเพราะว่าบาปไม่สามารถล้างได้คือเคยเปรียบเทียบให้ลูกศิษย์ฟังบ่อยๆคือมันจะเหมือนกับมีตุ่มน้ำอยู่ตุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ
อือฮึ
บาปนี่คือเหมือนเกลือและบุญก็คือเหมือนน้ำไม่ว่าคุณจะเติมน้ำเข้าไปที่ไหนเกลือมันยังไม่หมด
อืม
แต่ว่าความเค็มมันไม่เหลือ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำบุญเพิ่มเข้าไปเนี่ยกรรมเก่ายังมีอยู่เพียงแต่ว่าด้วยบุญใหม่ที่สร้างเข้าไปเนี่ยมันจึงทำให้ผลที่เกิดกับเราเนี่ยมันเจือจางลงแต่ว่ามันไม่จะจะไม่ล้างไปเพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดก็คือการ
ฮะ
สวดมนต์ไหว้พระให้ทำบุญทำกุศลโดยเฉพาะการสวดมนต์ไหว้พระการภาวนามันเป็นตัวที่ทำให้จิตเราสว่าง
อืม
ยิ่งจิตเราสว่างแล้วมีกำลังในด้านดีมากมันก็จะคอยบังคับไม่ให้จิตมันไหลไปทางที่ไม่ดีเวลาที่กระแสกรรมเก่ามันเข้ามามันก็จะบล็อกได้
แล้วมันสามารถทำให้เราไม่ฆ่าตัวตายในชาตินี้ได้ไหมอ่ะสมมติกรณีอย่างที่บอกไปในเอสชาติที่แล้วก็ฆ่าตัวตายชาตินี้ก็ยังไม่รู้สึกอะไรเพราะว่ากรรมอาจจะยังไม่ถึงแต่ว่าถูกกำหนดว่าเดี๋ยวจะต้องวนลูปละแล้วนะเอสไม่รู้ตัวแต่อยากจะทำบุญ
ได้ อืม
หรือรู้ตัวแล้วพระอาจจะบอกว่าชาติที่แล้วฆ่าตัวตาย
อ่า
ทีนี้ทำไง
ถ้ามีคนทักใช่
เราจะล้างก็คือสวดภาวนาจะช่วยทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์นั้นได้หรือเปล่า
ใช่ ช่วยได้เพราะว่าสุดท้ายของพุทธเราเนี่ยจุดตัดสินคือกรรมปัจจุบัน
ครับ
กรรมอดีตมันเป็นแค่ตัวเสริมเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้ากรรมปัจจุบันเราทำให้ดีจริงๆอ่ะเพราะว่าคือกฎของกรรมเนี่ยมันเหมือนการทำงานของแม่เหล็กที่ง่ายมากคือกรรมดีจะดึงผลดีเข้ามากรรมชั่วจะดึงผลชั่วเข้ามาเลยชอบมีคนพูดว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนคือบางคนพอซวยครั้งหนึ่งแล้วมันจะซวยตลอด
ครับ ครับ
เพราะว่าพอซวยครั้งหนึ่งแล้วจิตมันตกจิตมันตกคือเศร้าพอเศร้าคราวนี้จิตมันเศร้าหมองปุ๊บมันจะดึงกรรมชั่วให้เข้ามาง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดคนที่เขา
อืม ครับ
สวดมนต์ภาวนาจิตสบายอยู่เสมอเหมือนพระเนี่ยบางครั้งท่านมีกรรมต้องใช้เหมือนกันแต่ด้วยความที่จิตท่านคงอยู่กับความดีเสมอเนี่ยกรรมชั่วตัวนั้นก็จะเข้าให้ผลได้ยากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นคือการสวดมนต์ภาวนาเนี่ยเป็นตัวเสริมกำลังตัวเองให้ให้ปลอดภัยได้ดีที่สุดเหมือนเราเดินเดินอยู่แล้วถ้าเราแข็งแรงเนี่ยต่อให้มีลมพัดแรงเราก็พอจะทรงตัวไปจนถึงฝั่งได้โดยโดยไม่ล้มไป
มันเหมือนกับมีการหาอะไรที่ยึดเหนี่ยวทางใจทางจิตเหมือนกันนะ
อ่าหาตัวยึดเหนี่ยว
เพราะว่าบางทีอาจจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องที่มันทำให้จิตเราอ่อนแอเนี่ย มันก็จะอยู่อย่างนั้นจริงๆอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราหาอะไรที่มันสร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต หรือมองโลกในแง่บวก หรือว่าคิดแต่สิ่งดีๆไอการสวดมนต์ที่เขาบอกเนี่ย ผมมองเป็นรูปธรรมว่ามันคือการที่เราได้อยู่นิ่งๆอยู่กับตัวเอง ได้คิดโน่นคิดนี่ให้มันให้จิตมันมันแข็งแรงเนี่ย มันก็เป็นทางหนึ่งที่ทำให้เราห่างไกลจากการทำบาป
อืม
มันเป็นเป็นอะไรที่เห็นเห็นภาพชัดง่ายๆเลย